สวัสดีนะคะมื้อนี้นกสิพาเข้าสวนเลยค่ะ แต่ขอทายากันยุงก่อนนะคะ <laughs> เพราะยุงมันหลายค่ะ <laughs> ต้องทายายุงก่อนค่ะ ทายายุงก่อนว่ายุงมันหลาย ยามเช้าๆมื้อนี้จะพาไปตัดกล้วยนะคะมื้อนี้ มื้อนี้พาไปตัดกล้วยค่ะ แต่เช้าเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวไปเลยค่ะ สวนนกที่อยู่เนี่ยค่ะไป อยู่บ่ไกลค่ะ สวนนก นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ อันนี้ต้น เอ่อ ไอ้แค่ปลาด้วยค่ะ นี่ แค่ปลา อันนี้ต้นแค่ปลา ต้นแค่ปลาค่ะ สวนนกก็สิไปนี่แหละค่ะ บ่ไกล ยายตื่นยัง ยาย นี่ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นสมุนไพรทั้งนั้นเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ อันนี้เขาเอิ้นป่าช้าเหงาค่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะคะ อ่า มันมีวิธีกินค่ะ กินหน่อยก็เป็นยา กินหลายก็บ่ได้เด้อค่ะ อันนี้ ต้องฮู้จักกินค่ะ เดี๋ยวมื้อใดนกสิมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเอากล้วยกัน ป่าช้าเหงาเลยค่ะนี่ สวนนกเดี๋ยวนกสิมาเข้าอยู่ค่ะ แต่ว่าอันนี้สิเป็นบริเวณ บริเวณนั่น บริเวณข้างฮั้ว ข้างฮั้วสวนนกนะคะ แต่ว่านกสิไปเอากล้วยพูน เครือพูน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  ที่มันหัก อันนี้ก็เป็นป่าไผ่ค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นนอกขนุน เนี่ยค่ะ อันนี้ อันนี้เป็นนอกขนุนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสวนยาง นี่ค่ะ อันนี้ก็ที่ของนกค่ะเนี่ย แต่ว่านกอ้อมฮั้วไว้ แต่ก็ต้องคอยมาเบิ่งเรื่อยๆค่ะ เพราะว่า ไก่มันมักมุด ไก่มันมักมุดไหมค่ะ นี่ค่ะ เครือกล้วยอยู่พุ่น ดูค่ะ เดี๋ยวนกสิจัดการจังไดดี เครือใหญ่ค่ะจักว่าสิเอาไปไหวบ่ นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ เครือนี่ เครือใหญ่เติบค่ะ เดี๋ยวนกหาหมอง ตั้งดีๆก่อน เพ่งเล็งดีๆก่อน สงสัยต้องต้องโค่นค่ะต้นนี้ เพราะว่า ปกติแล้วถ้ากล้วยออกดอกหรือออกหยังเสียคือว่ามัน นี่ค่ะ อืม สงสัยเราต้อง เราต้อง สงสัยต้นนี้สิได้เอาลงค่ะ เดี๋ยว ใส่ผ้าถุงดีๆก่อนค่ะ ผ้าถุงสิหลุด โอ้ย โอ้ยยัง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  โอ้โอ้ โอ้ยางกล้วย โอ้ย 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 นี่ค่ะ เครือใหญ่ เครือใหญ่นะคะนี่ หลายหวีเติบค่ะนี่ นี่ค่ะ ผลงาน เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนกจัดการต้นกล้วยนี่ก่อน เอาเขาไปในสวนค่ะ เพราะว่าพวกนี้มันก็เป็นปุ๋ยได้ ลูกว่ามันสิล่มมั้งต้นนี้ มันต้องไปดัน อืม ต้องไปดันดันเขา ดันเขาในสวน แค่นกว่าค่ะมันออกปุ๊บเดี๋ยวนก นกฟันเลย ค่ะเป็นกล้วยพวกนี้นะคะ ถ้าเขาเจ้าออกเครือแล้วเนี่ยส่วนมากแล้วต้นของเขามันจะตาย เพราะว่ามัน มันบ่เป็นกล้วยบ่เป็นกล้วยน้ำว้าเนี่ยค่ะบ่เป็นกล้วยน้ำว้า เดี๋ยวเด้อค่ะปะทุงสิรุด ต้องเข้าไปในสวน ต้องเอาเสือกอื่น อื่นเอาเสือกมาผูก เออ โอ้ย ลวดน้ำ เพราะว่าปกติแล้วถ้าถ้าไอ้ พวกนี้มันออก เอาเป็นปุ๋ยก็หาในโลกสับกัน เพราะว่าพวกนี้เป็นปุ๋ยได้ เขาของเขามันออก ออกเครือแล้วส่วนมากมันสิตาย ค่ะเป็นเป็นกล้วยพันธุ์นี้นะคะ โอ้ โอ๊ย เดี๋ยวกันได้ค่ะ ถุงหลุด <laughs> วัน มันเป็นปุ๋ยได้นะคะนี่ ต้น ต้นมันใบมันเป็นปุ๋ยได้ โอ้ยยุงหลายค่ะ เดี๋ยวกันนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขอทายุงกัน โอ้ยยุงหลายยุงหลาย นี่ค่ะต้องพก ทาแบบเยิ้มๆเลย เอ้ยยาย เดี๋ยว นี่ค่ะ ผลงาน <laughs> นี่ค่ะ อะไรเนี่ย นึกว่าแต่จิ้งจก <laughs> นี่ค่ะผลงานชิ้นโบแดง หลายเครือเติมเลยค่ะ หนักเนี่ยค่ะ ตั้งไหนคลิปนี้นะคะ นกอ่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นแรงใจนะคะ เสาร์นี้ค่ะพามาตัดกล้วยค่ะ พามาตัดกล้วยนะคะแล้วก็ มาเอาไอ้ต้นกล้วย อ่าเขาในหัวเนาะเพราะว่า กล้วยนี่นะคะขาของเขา เป็นลูกแล้วหรือว่าออก ออกออกออกเครือแล้วเนี่ย ต้นของเขามันจะยืนต้นตายเลยค่ะเพราะฉะนั้นแล้ว นกก็เลย เออ ฟันต้นเขาเจ้าเนาะแล้วก็เอาเป็นปุ๋ยไปเลย จังไดคลิปนี้นะคะนกก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะเครือใหญ่เติบค่ะนี่ค่ะ เสาร์นี้พามาตัดกล้วยเนี่ยค่ะ เครือใหญ่เลยนี่ค่ะ จังไดคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะนี่ค่ะ
อันนี้ต้นขนุนเหรอ
ให้ดูใกล้ๆอะไรนะยาย
นี่ต้นขนุนเหรอ
ใช่ใช่เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เห็นว่าค่ะ ต้นขนุนหลวงปู่ให้เอามาปลูกไว้
ใหญ่งามดิ
นี่ค่ะ เครือใหญ่ค่ะนักเติบจังใดคลิปนี้นกก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
งามไปนี่
นี่ค่ะผลงาน ผลงานค่ะผลงาน
เอาไปต้มได้ไหมนี่
ได้ยายเนี่ยค่ะ
ไปเอาจักหวีเอาจัก